เนี่ยน่ะเหรอ ลูกสาวรัฐมนตรี
จะลูกใครก็ช่างแต่ผัวแกรักหัวปักหัวปั๊มก็แล้วกัน
นางหน้าด้าน ผมก็เคยเอาใครจริงซะที่ไหน แกน่ะเป็นคนที่ร้อยละมั้ง
<laughs> มันก็ไม่แน่นะของอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เทคนิค
หยาบคาย ฉันรู้กำพืชของแกดี พ่อแกก็ไม่ได้ดีเด่ไปจากไหนหรอกไอ้พวกค้าของเถื่อน
ฉันก็รู้ปมด้อยของแกดีเหมือนกัน แกมันไม่เอาไหนเรื่องบนเตียงอะน่าสมเพช
จะมากไปแล้วนางโดรยา
ตบสิ ตบเลยฉันก็มีมือมีตีนเหมือนกันตบสิ
คอยดูเถอะ ฉันจะเล่นงานแก ให้น้ำตาเช็ดหัวเข่า
กลัวตายเลย น้ำตาเช็ดหัวเข่าโบราณเป็นบ้าเลย โบราณเป็นบ้าเลย
จะเอามันไว้ทำไมคุณหนู คนอย่างมัน สมควรตายอย่างเดียว
มันได้ตายแน่ แต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้ ฉันจะแก้เผ็ดมัน ให้มันโดนคุณพงษ์ทิ้ง เหมือนหมาตัวหนึ่ง
แล้วคุณหนูจะทำยังไงต่อไป
ฉันจะหาหนามมาบ่ง
เชิญค่ะ
ประทานโทษค่ะ
ฉันเลือกคนนี้
เออ ที่คุณระดามณีเลือกนี่นะคะ มันดูอวบไปหน่อยนะคะ เวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันจะไม่สวยอะค่ะ มันจะดูอ้วนเบอะบะค่ะ
เธอลืมกลุ่มเป้าหมายไปแล้วเหรออรชร พวกอยากกินเหล้านอกราคาถูก เพราะฉะนั้น นางแบบที่ถ่ายปฏิทินเรดแคท จะต้องมีสัดส่วนที่ยั่วน้ำลาย จะได้เกิดแรงจูงใจในการซื้อไง
แต่ดิฉันคิดว่านะคะ มันจะดูยัดเยียดไปนะคะ อย่างเงี้ยสังคมมันจะยิ่งแย่ค่ะ
ฉันจะบอกให้นะอรชร เรากำลังขายสินค้าให้กับลูกค้า และต้องขายให้ได้ ไอ้เรื่องรับผิดชอบต่อสังคม ถ้ามันจะผิด มันก็ผิดตั้งแต่ที่รัฐบาลอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว ถ้าอย่ามองที่ปลายเหตุ
คุณระดามณีคะ แต่ดิฉันคิดว่าดิฉันไม่อยากจะตามน้ำมากเกินไปอะค่ะ อย่างเงี้ยแค่นี้ก็แย่พอแล้วนะคะ
อรชร
ค่ะ ตกลงดิฉันจะรีบโทรนัดโมเดลลิ่งดูตัวนางแบบให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
ถ้าทางคุณพงษ์อ่ะเขาก็ดูแลเอาใจใส่คุณหนูของป้าดีอยู่นี่จ้าไอ้เรื่องหาเศษหาเลยเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาของผู้ชายวัยนี้นะ
แต่นางดลยา มันจงใจท้าทาย จะเอาชนะคุณหนูจนถึงที่สุด มันเคยด่าคุณหนูเสียเสียหายหาย ป้าเองทนฟังไม่ได้
ป้าก็พูดอย่างกับตาเห็นอย่างนั้นน่ะ นี่พ่อดลยาเนี่ยนะเขาเป็นรัฐมนตรีเขาก็ต้องคิดการไกลเขาก็คงอยากจะได้ลูกเขยที่เป็นพวกลูกหลานนักการเมืองด้วยกันมันถึงจะคุ้มกว่าแล้วคุณพงษ์เนี่ยเขาก็มียายลดาอยู่ทนโทษขนาดเนี้ยเขาคงไม่กล้าไปเข้าหน้าพ่อนางดลยาหรอก
น้อยไปสิคะ เสียดาย คุณหยาดเพชรไม่มีหูทิพตาทิพย์ ไม่อย่างนั้น คงจะได้รู้จักธาตุแท้ของคุณพงศกรมากขึ้น
<laughs> ป้าก็พูดอยู่กับป้ามีอย่างนั้นแหละ <laughs> นี่พูดเรื่องที่เป็นไปได้ดีกว่านะ ลดาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า
คุณหนูเป็นปกติดีทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล ไม่เคยเป็นอะไรเลย ป้ารับรองได้
แล้วไป
พรุ่งนี้จะมีสาวๆมาให้ฉันดูตัวแต่เช้า คุณว่างไหม ไปส่งฉันหน่อยสิรถฉันเข้าอู่
อืม สาวๆเหรอ ที่จริงพรุ่งนี้ผมมีนัดนะ แต่ว่าผม แวะไปส่งคุณก่อนก็ได้
ว่าไง ไหวไหม
ไม่ไหวว่ะ ยังไงก็ต้อง retouch อย่างเดียว สงสัยต้อง retouch จนคอมพังอ่ะ
เธอชื่ออะไร
ดาวใจค่ะ อายุ 20 ปี 36 23 36 สูง 170 น้ำหนัก 48 ค่ะ
ดีมาก กล้าได้กล้าเสียดี ถ้าฉันได้เปลือยทั้งตัวล่ะ กล้ามะ
สบายมากค่ะ ถอดให้ดูตอนนี้ยังได้เลยนะคะ
ไม่ต้อง ฉันเชื่อแล้ว ตกลงเธอได้งานนี้ อรชร
ค่ะ
เดี๋ยวให้ฝ่ายศิลป์ถ่ายรูปดาวใจฉันสัก2-3 รูปนะ ฉันจะเอาไปให้คุณชูเกียรติดู
แต่เรายังมีเวลามากพอที่จะเลือกนางแบบนะคะโมเดลลิ่งก็ทยอยส่งรูปตามมาดิฉันคิดว่าถ้าคุณค่ะ
แต่ฉันเลือกดาวใจ
คือ ดิฉันว่า เราต้องการนางแบบที่หุ่นดีกว่านี้นะคะลูกค้าตกลง layout แล้วยังไงก็ต้องทำตาม layout ค่ะจะได้ไม่มีปัญหา
ครับผม
ในเมื่อสุดท้ายฉันก็ต้องเป็นคนตัดสินใจอยู่ดี ฉันเลือกดาวใจ ไปทำงานต่อกันได้ละ
คือคุณดาวใจครับ คุณดาวใจเชิญข้างนอกเลยนะครับ
ดาวใจ ไหนบอกสัดส่วนของเธอให้ฉันอีกสักครั้งสิ
36 23 36 ค่ะ
คุณชอบสัดส่วนแบบนี้ไหม
อ๋อ ก็ไม่เลว เหมาะที่จะถ่ายโปสเตอร์ขายเหล้าดี
น้ำตาเช็ดหัวเข่าไม่ทันแน่ นางดลยา
ชีวิตทนทุกข์ ต้องฝืนอดกลั้น ตัวตน